สวัสดีครับ ทุกคนรู้ไหมว่าวันลอยกระทงสำคัญยังไง ปกติแล้วทุกคนตั้งแต่เกิดมาน่าจะรู้จักกับเทศกาลลอยกระทงกันอยู่แล้ว แต่ทุกคนรู้ไหมว่าวันลอยกระทงนั้นมีที่มาและความสำคัญยังไง วันลอยกระทงตรงกับวันเพ็ญเดือน สิบสอง ของทุกปี โดยการลอยกระทงลอยเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคาซึ่งเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ ผู้ดูแลน้ำลำคลองหรือสายน้ำทุกแห่งที่มนุษย์เคยใช้ประโยชน์ หรือทำความเสียหายใส่ แล้วมันมีความสำคัญยังไงล่ะ ประเพณีอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเป็นการขอขมาพระแม่คงคา แต่เนื่องจากประเพณีทำให้เราได้ใช้เวลาร่วมกับคนอื่นมากขึ้น ทั้งกับครอบครัวและคนอื่นๆในชุมชน มีกิจกรรมสนุกสนุกเพื่อความบันเทิงทั้งการลอยกระทง เพื่อมาประกวดทำขายหรือประกวดนางนพมาศและอีกมากมาย
วันลอยกระทงก็เหมือนกับเทศกาลอื่นๆ มีตำนานเรื่องเล่าต่างๆ มากมาย เราจะขอหยิบยกมาเล่าให้ฟังเรื่องนึงนะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่มาของวันลอยกระทงครับ เรื่องนี้มีที่มาจากพุทธชาดกเรื่องการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ใต้ต้นโพธิ์ใกล้แม่น้ำเนรัญชรา นางสุชาดาผู้เป็นอุบาสิกาได้ถวายข้าวมธุปายาสด้วยถาดทอง วันหนึ่งขณะที่พระพุทธเจ้าเสวยหมดแล้ว จึงนำถาดมาลอยน้ำ โดยตั้งสัตยาธิษฐานว่า หากวันใดจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า ขอให้ถาดนี้ลอยทวนน้ำ ปรากฏว่าถาดนี้ลอยทวนน้ำไปจนถึงสะดือทะเล จมถูกหางพญานาคผู้รักษาบาดาล พญานาคจึงขึ้นมาหาพระพุทธเจ้าและขอให้พระองค์ทรงประทับรอยพระบาทไว้บนฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา เพื่อให้พวกตนได้ขึ้นมาถวายสักการะ หลังจากนั้นสาวใช้ของนางสุชาดาได้พบเห็นจึงไปบอกนางสุชาดา ทุกปีนางสุชาดาก็นำถาดใส่ดอกไม้ เครื่องหอม มาสักการะพระพุทธบาท แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้ก็เป็นเพียงเรื่องเล่า จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ผิดนะครับ
เห็นลอยกระทงเป็นประเพณีที่น่าสนุกขนาดนี้ แต่จริงๆแล้วก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับ โดยการลอยกระทงนั้นจะทำให้น้ำเน่าเสีย เพราะกระทงมีปริมาณมาก แม้จะเป็นกระทงใบตองหรือวัสดุธรรมชาติอื่นๆ รวมถึงกระทงที่เป็นอาหารปลา เพราะหากปลาไม่สามารถกินหมดได้ ในการย่อยสลายนั้น จุลินทรีย์จะใช้ออกซิเจนในน้ำ ในกระบวนการย่อยสลายยิ่งกระทงมีมาก ยิ่งมีการย่อยสลายมาก นั่นหมายถึงออกซิเจนจะถูกใช้มาก สัตว์น้ำบริเวณนั้นจะเสียชีวิตได้ และส่งผลให้น้ำเน่าเสียครับ เราจะแก้ปัญหายังไงล่ะ วิธีการแก้ปัญหานั้นสามารถทำได้หลายวิธีครับ เช่นการลอยกระทงออนไลน์ วิธีนี้อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่เป็นการสืบสานประเพณีสักเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ส่งผลเสียต่อธรรมชาติแน่นอนครับ อีกวิธีหนึ่งคือการลอยกระทงด้วยการใช้กระทง reuse โดยการทำกระทงที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ไม่ย่อยสลายเร็ว มาลอย เมื่อลอยเสร็จแล้ว ก็นำกลับมาลอยได้อีกครั้งครับในปีหน้า สุดท้ายนี้เราอยากให้ทุกคนสนใจในปัญหาขยะจากกระทงจริงๆครับ เพราะผลกระทบไม่ได้ส่งผลกระทบแค่ตัวเรา แต่มันส่งผลกระทบไปถึงคนอื่นด้วยครับ ช่วยกันรักษาโลกด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ